หลายๆครั้ง นักฟุตบอลรวมถึงทีมบอล เขาบอกว่าผู้ตัดสินเนี่ย เป่าให้แต่ทีมใหญ่คิดยังไงครับ
คือในฟุตบอลเดินสายอ่ะอย่าพูดดีกว่าครับว่ามันมีทีมใหญ่หรือทีมเล็ก พวกเราไปทำหน้าที่เนี่ยลงไปเนี่ยมันมีสีเสื้ออยู่แค่สองฝั่ง เราก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ไม่เคยมองว่าทีมไหนใหญ่หรือว่าทีมไหนเล็ก ซึ่งในทีมงานของพวกผมในการปฏิบัติหน้าที่ในทุกๆเช้า หรือว่าช่วงเย็นเนี่ยเราก็จะมีการประชุมกัน แล้วก็มีการพูดคุยกันในเรื่องของการปฏิบัติตัวในการวางตัว แล้วก็มีการ discuss แล้วก็พูดกันในเรื่องเคสที่ผิดพลาดเพื่อให้ทำหน้าที่ได้ผิดพลาดน้อยที่สุดครับ
จริงไหม ถ้าตัดสินวันนี้ผิดพลาดพรุ่งนี้ไม่ได้ตัดสิน ขอบคุณกัปตันแปะ รับฟังข่าวสารฟุตบอลจากทั่วทุกมุมโลกได้แบบฟรีๆทุกช่องทางของกัปตันแปะไม่ว่าจะเป็น YouTube Page และ TikTok ของกัปตันแปะ ขอบคุณสลับแข้ง ทู แซด Carbon สลับแข้งเสริมใยเหล็กเจ้าแรกของประเทศไทย ขอบคุณเสื้อพิมพ์ลายแบรนด์คอมพาร์ตคิดถึงเสื้อกีฬาคิดถึงเสื้อพิมพ์ลายคิดถึงคอมพาร์ต ขอบคุณเสี่ยป้องรับซื้อรถมือสองโดยเฉพาะรถ Honda จบไวที่สุดราคาดีที่สุดในกรุงเทพและปริมณฑล สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบังนานจัดให้ วี สองครับวันนี้ต้องบอกว่าพานอกเรื่องเลย ไม่ได้นอกเรื่องจากฟุตบอลนะแต่นอกเรื่องจากนักกีฬาฟุตบอลวันนี้เรามาคุยกับผู้ที่ทำหน้าที่การตัดสินฟุตบอลแต่ละสนามหน่อยเรามาทำความรู้สึกเขากันหน่อยว่าการตัดสินที่โดนด่าไปมั่งโดนว่าไปมั่งไอ้คำว่าบอลเงินล้านตัดสินเงินวัด นักบอลพัฒนาผู้ตัดสินไม่ได้รับการพัฒนาเราไปคุยจากปากเขากันว่าสรุปแล้วเรื่องนี้มันจริงหรือเปล่าหรือว่าเราพูดกันไปลอยๆเราไปทำความรู้จักกับผู้ตัดสินคนนี้กันครับไปครับ
สวัสดีครับ ชัยยะ มหาปราบครับ อดีตผู้ตัดสินฟุตบอลนานาชาติ แล้วก็ปัจจุบันเป็นหัวหน้าฝ่ายการประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีครับ
โอเคเข้าเรื่องเลยนะบังนะ คือเราเราเราจะคุยกันแบบยาวๆเลย อี พี นี้คือต้องบอกว่า เราได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับนักกีฬานักฟุตบอลไปเยอะแล้ว บางคนก็บอกว่า หลายๆหลายๆทีมหลายๆนักเตะ หาว่า อย่าใช้คำว่าหาเลย บอกว่าผู้ตัดสินเนี่ยตัดสินเนี่ย บอลรายการเงินล้าน ตัดสินเนี่ยอย่างกับงานวัด ผู้ตัดสินเนี่ยเป่า เป่าไม่ดี เป่ากลัวทีมใหญ่ เป่าชอบเป่าให้ทีมใหญ่ และที่สำคัญคือ นักกีฬาพัฒนาหมดแล้ว ผู้ตัดสินยังไม่ได้รับการพัฒนาเลย เข้าเรื่องเลย ข้อแรกเลยที่ผมจะถามวันนี้เลย ก็ต้องบอกว่าอันนี้คือระดับผู้ตัดสินที่ผ่านไทยลีกมาก่อนนะ เขาบอกว่านักฟุตบอลเนี่ยทุกวันเนี่ยพัฒนาหมดแล้ว ทำไมผู้ตัดสินยังไม่พัฒนา
คือผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยผู้ตัดสินที่มาทำหน้าที่ในฟุตบอลเดินสายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ตัดสินที่ผ่านการทำหน้าที่ของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยมาอยู่แล้วนะครับแต่เนื่องด้วยตอนนี้ผู้ตัดสินเนี่ยยังไม่มีองค์กรไม่ไม่เหมือนกับทีมนะครับทีมเนี่ยมี
อืม
การจัดตั้งเป็นสโมสรมีการจัดตั้งทีมมีการจ่ายเงินเดือนอย่างอย่างถูกต้องตามระบบฟุตบอลอาชีพแต่ผู้ตัดสินตอนนี้ต่างคนต่างมาต่างคนต่างมารวมกลุ่มกันซึ่งมันยังไม่มีองค์กรที่จะมาควบคุมยังไม่มีองค์กรที่จะมาช่วยในการตรวจสอบหรือว่าแนะนำน้องๆในการทำหน้าที่ในฟุตบอลเดินสายครับ
อืม คือเรายอมรับไหมว่า เราไม่ได้รับการพัฒนา
เอ่อถามว่า ได้การพัฒนาเนี่ยผมว่าในทุกๆกลุ่มอะน้องๆเนี่ยได้เรียนรู้ในกติกากันตลอดเวลาอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันยังขาดหัวยังขาดเฮดที่จะมาช่วยในการนำประสบการณ์ซึ่งในกลุ่มผมเนี่ยก็มีอดีตฟีฟ่าหลายๆคนมีอดีตผู้ตัดสินที่ทำหน้าที่ในไทยลีกหลายๆคนซึ่งเราก็ช่วยกันในการพัฒนาน้องๆนะครับในการประคับประคองในการปฏิบัติหน้าที่ในฟุตบอลรายการต่างๆครับ
อือฮึ บางเราจะบอกว่า คำว่าไม่มีหัวนี่คือถ้าเปรียบถึงสมาคมก็มีสมาคมรองรับ
ถูกต้องครับ
แต่ในฟุตบอลเดินสายไม่มีเรารองรับพวกคุณ
ถูกต้องครับ
สิ่งที่มันออกมาก็อาจจะมองขัดหูขัดตากันบ้าง การตัดสินมีส่วนไหมกับค่าตอบแทน
การตัดสินผมว่า น้องๆที่ทำหน้าที่ในการตัดสินเนี่ยผมว่า ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของของค่าตอบแทน ในการลงไปทำหน้าที่แต่ว่าการคัดคนที่จะไปทำหน้าที่เนี่ย มันมีผลระหว่างค่าตอบแทนกับการคัดคนมากกว่าซึ่งถ้าค่าตอบแทนที่สูงมันก็จะสามารถสกรีนคนผู้ตัดสินที่ไปทำหน้าที่ได้ไม่ว่าจะเป็นจากไทยลีกมาหรือว่าอดีตฟีฟ่ามาหรือว่าสมาคมมานะครับแต่ถ้าค่าตอบแทนน้อยค่าตอบแทนน้อยเนี่ยค่าตัดสินน้อยเนี่ย ผมมองว่าก็อาจจะเป็นผู้ตัดสินที่ธรรมดาที่ทำหน้าที่ในพื้นที่นั้นๆมากกว่ามันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาครับ
บางก็จะบอกว่า ถ้าค่าตอบแทนเยอะเราสามารถเอาผู้ตัดสินที่ดีลงมาตัดสินได้
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าค่าตอบแทนมันน้อย ผู้ตัดสินที่ดีจริงๆเขาก็ไม่มา
ถูกต้องครับก็ก็เหมือนกับนักฟุตบอลครับผมมองอย่างนี้นะครับว่าถ้าเรา ให้ค่าตอบแทนที่สูงเนี่ยท่านจะเอานักบอลระดับไทยลีกเอานักบอลระดับทีมชาติมาเล่นในบอลเดินสายเนี่ยเขาก็มาอยู่แล้วแต่ว่าถ้าค่าตอบแทนน้อยเนี่ยมันก็อาจจะใช้ใช้ได้แค่นักบอลระดับทีสามหรือว่านักบอลที่อยู่บ้านๆมากกว่าเหมือนกันครับผู้ตัดสินก็ก็น่าจะคล้ายคลึงกัน
เช่นกัน
ใช่ครับ
วี เอ อาร์ ในฟุตบอลเดินสายมีผลมากน้อยกับผู้ตัดสินมากแค่ไหนครับ
เอ่อ วี เอ อาร์ ในในฟุตบอลเดินสายเนี่ยก็เป็นเป็นส่วนดีนะครับที่จะมาช่วยในการพิจารณาเคสที่เอ่อ มีปัญหานะครับทำให้ผู้ตัดสินได้ได้กลับมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่จะแตกต่าง เอ่อ วี เอ อาร์ ในระดับไทยลีกแล้วก็ฟุตบอลเดินสายก็คือในเรื่องของระเบียบการแข่งขันที่อนุญาตให้ทีมสามารถขอ วี เอ อาร์ ได้ซึ่งผมมองว่าประเด็นเนี่ยยังยังเป็นปัญหาในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งผู้ตัดสินเนี่ยเป็นปกติอยู่แล้วครับที่เคสไหนที่ไม่มั่นใจหรือว่ายังค้างคาใจอยู่เนี่ยผู้ตัดสินจะขอดูด้วยตัวเองซึ่งตรงนี้ผมมองว่าควรที่จะปรับให้ไปสู่ระดับสากลในการใช้ วี เอ อาร์ ก็คือผู้ตัดสินมีหน้าที่ดูนะครับ วี เอ อาร์ แล้วก็มาชี้แจงให้กับทีมรับทราบไม่อนุญาตให้ทีมดูน่าจะดีกว่าครับ
วี อาร์ ทำให้ผู้ตัดสินตัดสินง่ายขึ้นหรือยากขึ้น
เอ่อผมมองว่า ช่วยผู้ตัดสินมากกว่าทำให้ผู้ตัดสินต้องละเอียดมากขึ้นในการพิจารณาซึ่งถ้าเกิดไม่มี วี เอ อาร์ เนี่ยบางครั้งการตัดสินใจในทันทีทันใดเนี่ยมันก็อาจจะมีความผิดพลาดได้แต่ถ้าได้มีโอกาสย้อนกลับมาดู วี เอ อาร์ เนี่ยผมมองว่าน่าจะจะทำให้ความผิดพลาดลดน้อยลงครับผม
หลายๆครั้ง นักฟุตบอลรวมถึงทีมบอล เขาบอกว่าผู้ตัดสินเนี่ยเป่าให้แต่ทีมใหญ่คิดยังไงครับ
คือในฟุตบอลเดินสายอ่ะอย่าพูดดีกว่าครับว่ามันมีทีมใหญ่หรือทีมเล็กพวกเราไปทำหน้าที่เนี่ยลงไปเนี่ยมันมีสีเสื้ออยู่แค่สองฝั่งเราก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดไม่เคยมองว่าทีมไหนใหญ่หรือว่าทีมไหนเล็กซึ่งในทีมงานของพวกผมในการปฏิบัติหน้าที่ในทุกๆเช้าหรือว่าช่วงเย็นเนี่ยเราก็จะมีการประชุมกันแล้วก็มีการพูดคุยกันในเรื่องของการปฏิบัติตัวในการวางตัวแล้วก็มีการ discuss แล้วก็พูดกันในเรื่องเคสที่ผิดพลาดเพื่อให้ทำหน้าที่ได้ผิดพลาดน้อยที่สุดครับ
จริงไหม ถ้าตัดสินวันนี้ผิดพลาดพรุ่งนี้ไม่ได้ตัดสิน
กลุ่มอื่นผมผมไม่ทราบนะแต่กลุ่มผมเนี่ย นำนำข้อตรงนี้มาช่วยในการ คัดเลือกคนนะครับเราไปจะเห็นว่าในกลุ่มผมในกลุ่มเรียกแพงเนี่ยพอไปทีเนี่ยในแต่ละรายการเนี่ยยี่สิบถึงสามสิบคนแล้วก็ในวันแรกเนี่ยเราก็จะให้ทำหน้าที่นะครับคนที่ทำหน้าที่ดีก็จะทำได้ทำหน้าที่ต่อส่วนคนที่ทำหน้าที่ผิดพลาดเนี่ยเราก็จะพักการทำหน้าที่ ในวันวันนั้นๆไปครับ
เอาบรรทัดฐานอะไรมาตั้งว่าเขาผิดเขาถูกครับ
เอ่อเป็นเรื่องของการพิจารณานะครับเราจะมีระดับ senior ของ referee อยู่นะครับเป็นอดีตฟีฟ่าเป็นผู้ตัดสินสมาคมในแต่ละชุดในแต่ละสนามเนี่ยเราก็จะช่วยกันนะครับคือผู้ตัดสินเนี่ยเรารู้โดยธรรมชาติรู้โดยหลักการปฏิบัติของผู้ตัดสินอยู่แล้วว่าเอ้ยอย่างเงี้ยคือผิดพลาดเมื่อผิดพลาดทุกคนก็จะยอมรับในการการการพักการทำหน้าที่ครับ
เคยมีความรู้สึกและเคยได้ยินไหมกับคำว่า บอลเงินล้านผู้ตัดสินงานวัด
คืออย่างที่ผมบอกครับว่าปัจจุบันเนี่ยเงินรางวัลของฟุตบอลเดินสายเนี่ย ค่อนข้างสูงนะครับมีการพัฒนาไปตั้งแต่ฝ่ายจัดการแข่งขันจนการทำทีมบางครั้งต้องยอมรับว่าผู้ตัดสิน ก็ก็พัฒนาไปไปไม่ทันนะครับมันเป็นความรวดเร็วซึ่งส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่ฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยเพิ่มเงินรางวัลแล้วก็เลือกการใช้ผู้ตัดสินที่อาจจะเป็นในพื้นที่ซึ่งจะมีค่าตอบแทนที่น้อยกว่าก็เลยทำให้ให้คุณภาพของผู้ตัดสินเนี่ยลดลงซึ่งตรงนี้ผมก็อยากฝากถึง ฝ่ายจัดการแข่งขันว่าให้พิจารณาเรื่อง ของผู้ตัดสินด้วยนะครับในการทำหน้าที่ว่าท่านอย่าลด บทบาทของผู้ตัดสินไปท่านต้องให้ความสำคัญกับผู้ตัดสินในการที่จะคัดเลือกคนมาทำหน้าที่ในรายการของท่านแล้วก็จะทำให้รายการของท่านมีคุณค่ามากขึ้นครับ
คิดยังไงกับคำว่า คุณตัดสินผิดพลาดแล้วใครจะรับผิดชอบทีมผม
คือต้องยอมรับนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลในระดับอาชีพหรือระดับนานาชาติเนี่ย องค์ประกอบมันก็ต้องประกอบด้วยนักกีฬาคนทำทีมแล้วก็ผู้ตัดสินนะครับแล้วก็ฝ่ายจัดการแข่งขันเมื่อมีเกิดมีความผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยผมมองว่ามันเป็นความรับผิดชอบร่วมกันซึ่งผู้ตัดสินเองนะครับในระดับไทยลีกหรือนานาชาติเนี่ยก็มีการ train มีการฝึกซ้อมมีการควบคุมมีการตรวจสอบในทุกๆส่วนเพื่อให้เกิดความผิดพลาดน้อยที่สุดซึ่งตรงจุดเนี้ยผมก็เอาเอาประสบการณ์ที่เคยทำหน้าที่เนี่ยมาใช้กับน้องๆมาวางพื้นฐานในกลุ่มเพื่อให้เกิดความเป็นมาตรฐาน ผู้ตัดสินไม่มีใครอยากทำหน้าที่ผิดพลาดครับซึ่ง ก็ต้องย้อนกลับไปว่าเมื่อผู้ตัดสินผิดพลาดเขาก็ต้อง ถูกพักการทำหน้าที่เขาก็ต้องขาดรายได้ซึ่งการทำหน้าที่ของในฟุตบอลเดินสายเนี่ยจ่ายค่าตอบแทนเป็นรายคู่นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเขาถูกพักการทำหน้าที่เนี่ยบางครั้งเขาไปทัวร์นาเมนต์หนึ่งเนี่ยเขาอาจจะได้เงินค่าตอบแทนแค่พันสองพันเพราะว่าเขาถูกพักการทำหน้าที่แต่ถ้าเขาทำหน้าที่ดีเขาได้ทำหน้าที่ต่อเขาก็อาจจะได้ ค่าตอบแทนมากขึ้นเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้อง active ตัวเองทุกคนก็ต้องพัฒนาตัวเองเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดครับ
การอธิบายเคสต่อเคส หลังจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาใน ยู ซี แอล มีการจับไมค์ขึ้นมาพูดอธิบายเคสตามเคส คิดยังไงครับ
ครับก็ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพื่อให้ทีมแล้วก็นักกีฬาได้ได้ได้มีความเข้าใจตรงกันนะครับซึ่งต้องยอมรับว่า แม้แต่ตัวผมเองเนี่ยอยู่ในวงการผู้ตัดสินมาเกือบสามสิบปีเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังไม่หยุดที่จะเรียนรู้ในกติกาซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับท่านจะเห็นว่าในปัจจุบันฟีฟ่าก็ประกาศในเรื่องของกติกาเนี่ยออกมาใช้เป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นเมื่อมีการพัฒนาทั้งผู้ตัดสินแล้ว นักกีฬาแล้วก็คนทำทีมได้เรียนรู้ไปด้วยกันในเรื่องของการการรับฟังกติกาเมื่อผู้ตัดสินกติกาก็ฝากถึงน้องๆผู้ตัดสินที่ จำเป็นต้องอธิบายเวลาตัดสินจำเป็นต้องอธิบายให้นักกีฬาฟังให้กับผู้จัดการทีมฟังเนี่ยตัวเองก็ต้อง มีองค์ความรู้ในการที่จะพูดแล้วก็พัฒนาตัวเองในการที่จะชี้แจงให้กับทีมแล้วก็นักกีฬาได้ได้รับฟังด้วยครับ
สมาคมมีการเทสเพื่อคัดเลือกผู้ตัดสิน เดินสายเอาอะไรตัดสินครับ
เอ่อผมมองงี้ครับว่าปัจจุบันอย่างที่ผมบอกว่าในเมื่อเรายังไม่มีองค์กรที่จะมารองรับเนี่ยมันก็ไม่มีการไม่มีการคัดเลือก คนที่จะไปทำหน้าที่ไม่มีการตรวจสอบนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มีองค์กรมีสมาคมผู้ตัดสินที่จะมารับผิดชอบในเรื่องของฟุตบอลเดินสายมันก็จะมีรูปแบบของการคัดเลือกแต่ในกลุ่มผมเนี่ยผมก็พยายามที่จะคัดเลือกทั้งอดีตฟีฟ่าผู้ตัดสินสมาคมที่ทำหน้าที่ในปัจจุบันเนี่ยมามาร่วมทำหน้าที่กันอยู่แล้วนะครับเราก็พิจารณาในวงการผู้ตัดสินเนี่ยก็จะรู้ว่าใครทำหน้าที่เป็นอย่างไรเราก็จะคัดเลือกคนเหล่านี้ครับมาทำหน้าที่กันมากกว่าครับ
โอเค ท้ายนี้ ฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังจะเข้ามาร่วมทำการแข่งขันรวมถึง ในการอธิบายของเราด้วย
ครับก็ก็ฝากน้องๆนักกีฬาแล้วก็คนทำทีมนะครับว่าตัวผู้ตัดสินเองเนี่ยก็ไม่ได้หยุดพัฒนาอย่างที่ที่ทุกท่านมองเห็นนะครับว่าพวกเราเนี่ยก็พยายามจะพัฒนาเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดอยากเป็นองค์กรอยากเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยกันพัฒนาฟุตบอลเดินสายนะครับแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยตอนนี้ก็ได้คุยกับอาจารย์หลายๆท่านทั้งผู้ตัดสินที่รุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ว่าเรามานั่งคุยกันเพื่อ ได้เขียนกติกานะครับได้เขียนกติกาออกมาเพื่อจะได้มีความเข้าใจตรงกันในกติกานะครับแล้วก็น้องๆผู้ตัดสินทีมนะครับคนทำทีมต่างๆขอให้ท่านศึกษากติกานะครับแล้วก็ จะได้นำกติกาเนี่ยมาใช้เป็นเทคนิคในการเล่นในการทำทีมแล้วก็ท่านจะได้สามารถพิจารณาได้ว่าผู้ตัดสินตัดสินผิดพลาดไหมถ้าท่านสามารถถ้าท่านรู้กติกาครับน่าจะช่วยให้ทีมของท่านประสบความสำเร็จได้ครับ
ท้ายนี้เลยขอถามอีกหนึ่งเรื่องครับตกค้าง จริงหรือไม่ ว่าจะเป็นการรวมตัวของอดีตผู้ตัดสิน รวมถึงปัจจุบัน ที่มากที่สุดจะรวมมาตัดสินในฟุตบอลเดินสาย
เอ่อตอนนี้ต้องต้องบอกเลยครับว่าในในกลุ่มผมเนี่ยก็มีไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ชีวิตที่เป็น อดีตผู้ตัดสินนานาชาตินะครับแล้วก็ผู้ตัดสินในระดับที่ผ่านเกมอย่างไทยลีกมานะครับค่อนข้างเป็นผู้ตัดสินที่มีประสบการณ์ก็ผมพยายามรวบรวมน้องๆอยู่นะครับรวมน้องๆอยู่เพื่อ ให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้ไปปฏิบัติหน้าที่ในรายการฟุตบอลเดินสายนะครับที่ปัจจุบันก็ยอมรับว่ามีความเอ่อ fever มีความ ต้องการของของของตลาดมากๆเนี่ยน้องๆหลายๆคนก็กำลังรวมตัวกันอยู่ครับแล้วก็กำลังที่จะพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อจัดตั้งเป็นองค์กรของผู้ตัดสินที่จะรองรับในการแข่งขันฟุตบอลเดินสายครับ
เจ็ดคน
ครับ
เงินล้านนี้อุทัยเจอไหม
เจอแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับฟีฟ่าไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ด คนครับ
ได้ข่าวว่ามีสะใภ้
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
ทุกอย่างทำในระเบียบของแมทคอม
ครับผมมีผู้คุมการแข่งขันมีผู้ประเมินผู้ตัดสินแล้วก็พิจารณาในเคสต่างๆครับ
คนไหนผิดพลาด
พักเลยครับส่งกลับเลยครับสำหรับที่อุทัยธานีครับ
กับรายการชาดาครับครับ วันนี้โคตรมันเลยว่ะถามปุ๊บตอบปั๊บเลยเอาปะท้ายนี้เอาเสื้อมาฝากหนึ่งตัวครับ
โอ้ย
เป็นไซส์ L oversize
ขอบคุณครับ
โอเคครับจากคอมพาร์ตแล้วก็สนับแข้งจากจูเซตคาร์บอน สนับแข้งเสริมใยเหล็กเจ้าแรกของประเทศไทยครับฝากไว้ไปใส่ตัดสิน
ใส่ตัดสิน
<laughs> เดี๋ยวนักบอลให้เหลืองอ่ะโอเค
ครับครับนะ
โอเควันนี้ถือว่าเรียบร้อยและทุกคนก็เข้าใจตรงกันนะว่า
ครับครับ
เหตุผลที่ผู้ตัดสินตัดสินเหตุผลในในการอธิบายเหตุผลหลายๆอย่างวันนี้อาจารย์ชัยยะมหาปราบนามสกุลที่เท่ที่สุดในผู้ตัดสินครับอธิบายให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สุดยอดเลยโคตรมันเลยมา